เด็ก 14 ขโมยปืนตาไปโชว์เพื่อนที่โรงเรียน ทำลั่นใส่เพื่อนเสียชีวิต เอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบ 2 มุมกันให้ฟังเช่นเคยนะครับ ก็อีกแล้วนะ เรื่องปืนอีกแล้วนะครับ เรื่องราวมีอยู่ว่าเด็ก 14 เนี่ยไปขโมยปืนตาขโมยมา 3 เดือนแล้วนะ ตาก็ไปแจ้งตำรวจว่าปืนหาย ตาก็ไม่รู้เรื่อง และเด็กเนี่ยขโมยเอาไปโรงเรียน แล้วเผลอทำลั่นใส่เพื่อน ตอนแรกคุณครูและเจ้าหน้าที่ไปสอบสวนอ่ะก็บอกว่าระเบิดประทัดนู่นนั่นนี่ระเบิดใส่เพื่อน แต่ประทัดไม่น่าทำให้เสียชีวิตได้เนาะสอบไปสอบมาไปเจอปืนในกระเป๋านักเรียนครับ 11 มม. ของคุณตานั่นเอง ก็ไปลั่นใส่เพื่อน แล้วเพื่อนก็เสียชีวิตโดยที่ อะไรครับเนี่ย มันกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วใช่ไหม มันเกิดขึ้นจากอะไร คุณตาเองก็ผิดเหมือนกันนะครับ ที่ถ้ามี วัตถุอันตรายแบบเนี้ยก็ควรเก็บจะพ้นจากมือเด็กหรือจริงๆไม่ให้รู้เลยก็ดีนะ มันก็ คงต้องให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะๆเนาะสื่อหรือว่า คนใหญ่คนโตที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องจัดการกับเรื่องนี้ให้เด็ดขาดการสั่งปืนที่มันสั่งกันง่ายแบบเนี้ยทางโซเชียลเนี่ยอย่างอื่นเห็นไปจัดการไปจับกุมไปนู่นนั่นนี่จริงๆอ่ะตำรวจไทยเก่งมากครับจัดการได้หมดนั่นแหละ อย่ารอให้เหตุเกิดแล้วค่อยไปแก้ไขสิครับ รู้อยู่แล้วอ่ะอุทาหรณ์มันเกิดขึ้นไม่รู้กี่ครั้งกี่รอบแล้วอ่ะ ก็จัดการที่ต้นเหตุไปเลยจัดให้มันเด็ดขาดไปเลย คือคนใหญ่คนโตหรือเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็ต้องอย่าทำแบบนั้นควรมีจรรยาบรรณให้มากๆเลยนะถามว่าคุณตาผิดไหมคุณตาเกษียณแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้ผิด 100% แต่มันก็ไม่ถูกอ่ะถูกไหมครับเพราะฉะนั้นฝากเตือนทุกคนที่เป็นผู้ใหญ่ในบ้านเลยนะครับว่า ไม่ว่าวัตถุอันตรายใดๆยิ่งเด็กเล็กๆเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยเขาจะหยิบอะไรมาเล่นหรือว่าก่อความเสียหายใดๆก็ไม่มีใครรู้แต่เด็ก14เนี่ยก็รู้เรื่องแล้วล่ะแต่ทีเนี้ยรอบข้างสังคมไม่รู้ว่าอยู่ในสังคมแบบไหนสังคมแต่ละที่ก็ต่างกันใช่ไหมครับถ้ามีความเชื่อต่างๆนานาที่ผิดไม่ว่าจากรอบข้างหรือจากสื่อจาก ภาพยนตร์หรือจากสื่อโซเชียลมีเดียตอนนี้มันเร็วมากใช่ไหมล่ะมันเร็วจน ไม่รู้ว่าเด็กคนไหนจะจำแบบไหนไปใช้ จำแบบดีไปใช้มันก็ดีไปแต่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะ เด็กวัยรุ่นนะก็คึกคะนองก็อยากจะโชว์อยากจะแบบดูรุ่นพี่หรือว่าดูในหนังมาโอ้โหคนนี้แม่งหล่อแม่งเท่แม่งอะไรมากมายเลยเพราะฉะนั้น การลอกเลียนแบบเนี่ยสิ่งที่ดีมันลอกเลียนแบบได้ดีก็ดีแล้วครับแต่ อะไรที่ไม่ดีเนี่ยเราจะหาวิธียังไงให้พวกเขาเนี่ยรู้ว่าอันไหนควรทำไม่ควรทำมากขึ้น มันแก้ยากครับแต่มันไม่ใช่แก้ไม่ได้ ปัญหาเกี่ยวกับการสั่งปืนในออนไลน์ก็เช่นกันที่เป็นปัญหาอยู่ในคดีอาชญากรรมใหญ่ๆต่างๆนานาที่เห็นกันอยู่บ่อยๆทุกวัน ทำไมตำรวจไปจับอะไรในโซเชียลที่มันมีมากมายต่างๆนานาเนี่ย จับได้เก่งมากแป๊บเดียวคือหาเจอแล้วนะครับแต่เรื่องที่มันเป็นอุทาหรณ์บ่อยๆแบบเนี้ยทำไมไม่ตัดจบให้มันหายไปเลยยาเสพติดอะไรเงี้ยตัดจบให้มันหายไปเลยจริงๆก็ทำได้ครับถ้าคนใหญ่คนโตไม่อยู่เบื้องหลังอะใช่ไหมพูดกันตรงๆอะ มันทำให้ดีกว่านี้ได้ครับผมรู้ว่ามันคงเคลียร์ 100% ไม่ได้หรอกทุกอย่างเนี่ย แต่เวลาที่มันมีเรื่องราว รู้ต้นเหตุอยู่แล้วอะแก้ที่ต้นเหตุไม่ใช่แก้ที่ปลายเหตุ แต่สังคมส่วนใหญ่ก็แก้กันที่ปลายเหตุไม่ว่าจะสถาบันครอบครัวหรือสถาบันนู่นนั่นนี่โทษอย่างอื่นไปเรื่อยเปื่อย เพราะฉะนั้นแก้ที่ต้นเหตุครับช่วยกันแก้ และทุกคนก็มีความสุขร่วมกันมันน่าจะดีกว่านะก็ฝากให้ระวังไว้ด้วยครับใครที่พบเห็นหรือว่าอะไรแบบนี้อย่าปล่อยผ่านไม่ใช่ว่าเรื่องของมันเถอะเรื่องของคนอื่นเถอะไม่ใช่เรื่องของเราแต่ถ้าวันหนึ่งมันมาวกมาเจอเราเมื่อไหร่เนี่ย ถ้าเราไม่ช่วยกันแล้วถ้าคนอื่นไม่เตือนเราแล้วเราเกิดเหตุเกิดขึ้นกับเราเนี่ย มันก็เสียหายกันไปไม่มีที่สิ้นสุด ต้องเสียหายทุกวันทุกวันทุกวันแบบนี้เหรอใช่ไหมครับช่วยกันทำให้มันน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งหวังว่ามันจะหายไปได้แล้วกันนะ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับเด็กที่ พ่อแม่เนี่ยมีลูกขึ้นมาเนี่ยแล้วอยู่ๆเขาต้องมาเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้แล้วเสียเขาไป ต้องเสียใจมากๆแน่ๆเลยนะ ก็ช่วยกันเสนอความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้นะครับก็คอมเมนต์เข้ามาว่ามีแนวทางแก้ไขแบบไหนหรือเคยเจอเรื่องราวแบบไหนมาอยากให้ภาครัฐหรือว่าสิ่งคนที่เกี่ยวข้องแก้ไขยังไง อาจโซเชียลอาจจะส่งถึงเรื่องนี้ไปบอกทุกท่านให้ช่วยกันแก้ไขให้ดีขึ้น ช่วยกันนะ ช่วยกันครับ